น่าจะเป็นข้าวคั่วเนาะ พอเมื่อกี้ก็เติมน้ำอุ่นนะ น้ำร้อนนั่นแหละลงไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วเด้จ้ะ น้ำปลาสักช้อนสองช้อน อ้าว ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังก็ได้เนาะ ถ้าว่ามันยังไม่รสพอดีก็เนาะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ผงนัวลงไปด้าวะเนาะ ชอบนัวมากนัวน้อยก็ใส่ไป ใส่แค่นี้ก็พอแล้วว่า ลาบปลานี่เป็นอาหารที่แบบทำง่าย จิ้มกับผักอะไรก็อร่อย เอาบีบมะนาวจวด ว้าย นี่ พอบีบมะนาวแล้วน้ำลายแตกจวกเลยล่ะแกเอ้ย มะนาวจากต้นจากสวนหน้าบ้านนี่ก็น้ำดีดีจ้ะ ใส่นิดเดียวก็โอ้พอแล้วเนาะ น้ำมันเยอะ ก็คนให้เข้ากันอีกทั่วเนาะ ผสม คนให้เข้ากันมันจะได้นั่นเนาะ แล้วเราก็ชิมดูสักนิดว่า รสชาติตำนี้นะมันพอเอาได้หรือยัง ต้องเติมอะไรอีกไหมเนาะ โอ้ น่าจะพอดีละ ก็ใส่ใบผักลงไป